ผู้คนแตกตื่น เงาลึกลับ ผู้คุมวิญญาณ ปรากฏเหนือน่านฟ้าแซมเบียน เชื่อว่าหลายๆ คนคงเคยมีประสบการณ์เจออะไรแปลกๆ บนท้องฟ้ามาบ้าง แต่คงไม่มีใครเคยเจออะไรแปลกๆ แบบนี้ในลักษณะนี้แน่ๆ เงารูปทรงประหลาดนี้เกิดขึ้นเหนือท้องฟ้าบริเวณห้างสรรพสินค้า มาคูบา มอลล์ ในเมืองดิสเวย์ ทางตอนเหนือของประเทศแซมเบียน เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา หากคุณดูดีๆ จะเห็นว่ามันคล้ายกับลักษณะของผู้ควบคุมวิญญาณในภาพยนตร์ชื่อดัง แฮร์รี่ พอตเตอร์ อย่างมาก พยานคนหนึ่งกล่าวว่า ชาวบ้านบางคนเริ่มสวดมนต์ อีกหลายๆ คนพยายามวิ่งหนี มันเป็นเรื่องแปลกจริงๆ ส่วนพยานคนอื่นกล่าวว่า พวกเรารู้สึกช็อกที่เห็นรูปนี้มันรูปร่างคล้ายมนุษย์ ล่องลอยอยู่เหนือก้อนเมฆประมาณ สามสิบ นาทีได้ ส่วนชาวเน็ตที่เห็นภาพเหล่านี้ ต่างคิดว่ามันเหมือนเงาอะไรสักอย่างที่ลอยอยู่ในเมฆมากกว่าที่จะเป็นลักษณะของก้อนเมฆ อ้างอิงจากสื่อในประเทศแซมเบียนขนาดของเงามหึมานี้มีความยาวมากกว่า หนึ่งร้อย เมตร และกำลังใช้ผู้เชี่ยวชาญด้านก้อนเมฆตรวจสอบดูว่ามันเป็นก้อนเมฆหรือปรากฏการณ์อะไรกันแน่ โดยส่วนตัวความคิดของผม ผมคิดว่ามันน่าจะใช้ Photoshop กันแน่นอนนะครับ แต่ก็แล้วแต่ความคิดเห็นของหลายๆ คนจะคิดอย่างไร ความคิดเห็นของผมนั้น ผมคิดว่าน่าจะมาจาก Photoshop แน่นอน